สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเป็นชาวไร่มันนะคะ จะมาสาธิตการตัดมัน เพื่อที่จะเอาไปปลูกนะคะ เนื่องจากว่าที่ตัดไว้มันไม่พอ เริ่มชมกันได้เลยนะ
เดี๋ยวน้องจะตัด
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน
อยู่ใต้เบาะรถ ข้าวลุงอยู่ใต้เบาะรถ สวัสดีค่ะ จะมาสาธิตการตัดมัน เห็นไหม แบบนี้
อันดับแรกเราก็ต้องตัดตรงหัว ให้มันตรงๆกันก่อนนะคะ ให้มันเป็นวงกลม เพื่อที่รากมันจะได้ออก รากมันออกตรงไหนก็คือหัวมันตรงนั้น ก็ไม่ยากนะคะ สีทำได้
อร่อยไหมลุง อร่อยไหม
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้อยู่นะ มาที่ไร่นี่แหละ มาช่วยตาลุงปลูกมันสำปะหลัง เหลืออีกประมาณสักหนึ่งงานก็เสร็จแล้ว ต้นมันมันหมดก่อน ใช้เลื่อยมือตัดเอานะคะ ต้นมันหนึ่งต้นก็ตัดท่อนมันได้ประมาณ 2-3 ท่อนมันนะคะ ตรงปลายเราไม่เอานะคะ ตรงปลายเราไม่เอา วิวข้างหลังสวยมากๆ อยู่ใต้ต้นมะม่วง อากาศเย็นสบาย หลังจากที่ตัดเราก็ทำการปลูกนะคะ ก็ปลูก